สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเมือง Channel คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการตามหาด้วงกว่างนะครับ โอเคครับ จุดแรกครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในป่า บ้าน นี่นะครับ หมู่บ้านป่าฮัดนี่นะครับ โดยจะไปหาตามต้นไผ่ฮวกนะครับ เดี๋ยวจะแวะดูต้นมะข่าตัว หัวจะมีก่อน ส่วนนี้ก็เหมือนจะนอ ยังบ่ออกเตือนนะครับส่วนส่วนนี้ นอยังบ่ออก เดี๋ยวมาดูต้นมะข่านี่นะครับ ต้นมะข่านี่ ป่าสวนป่านี่นะครับ ตอนมาละอ่อนนะ มันมีต้นค้ามเยอะมาก แล้วก็แมงกวางเยอะมาก แต่เดี๋ยวนี้นะครับบ่มีเลย เดี๋ยวเราลองมาแงนดูต้นมะข่านี่นะครับ โอ้ สูงมาก เดี๋ยวผมขออนุญาตมองหาครับ บ่มีนะครับ ต้นมะข่าต้นนี้ มา เดี๋ยวเราลอง ไป จุดใหม่ดูนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ และตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนแมลงแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนแมลงนี่ครับเราจะมาเราจะไปใส่กับดักกันนะครับ ตอนนี้ก็ มีกับดักอยู่ทั้งหมดสิบ สิบสองอัน ก็จะใจกล้วยนะครับ เป็น อาหารหล่อมันนะครับ ตัวใน แก้วนี่ก็กล้วยกับอ้อยเหมือนกันนะครับ นี่นะครับสิบสาม สิบสอง หลัง มาดูกันว่า มันจะได้กว่างก่อนนะครับ วันนี้ผ่านไปหนึ่งวันนะครับ ก็ยังบ่เจอกว่างนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นวันพุธแห่งวันหนึ่งนะครับ อ้อยหายากมากช่วงนี้ อ้อยขาดตลาดครับ ต้องใช้กล้วยนะครับ ครับหลังจากที่ผมใส่กับดัก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ครับนี่เห็นเนาะบนนั่นครับ มีกวางอยู่ปลายต้นนอนะครับมีเป็นกวางกี้กับกวาง ตัวใหญ่ครับเขาก็ คือว่า กวางรุ่นเล็กครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอามันลงมาดีกว่าผมจะเอามันหล่อไปนี่นะครับเผื่อมันผูกเข้ามาใจต่อมาเจ้านะครับเผื่อมันมีกวางตัวใหญ่ กว่ามาแตนตีนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนแรกผมอาจจะมาใส่กวางตีต้นขาม ตัวนี้นะครับแต่ว่ามาดูวันนี้ครับ โอ้กวางมากินเยอะมากเลยครับนี่สองตัว นี่แฮม สองตัว บนนี่แฮมสองตัวเลยนะครับ ผมว่าผมบใส่ ต้นขามต้นนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยว เราไป ใส่ต้นอื่น ดีกว่าต้นนี้มันตอนนี้ผมสามารถล่อกวางขึ้นมาอยู่ต้นขามต้นนี้ได้แล้วนะครับ จากตอนแรกครับคือบ่มีกวางตอนนี้สามารถล่อให้มันมาอยู่ต้นขามต้นนี้ได้นะครับโอเคครับต้นขามต้นนี้นะครับผมจะบอกบอกว่ามันอยู่ที่ไหนเพราะว่าถ้า มีคนหู้แน่นอนครับกวางมันนี่หายแน่นอนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปใส่ ที่ปลาไม่หวกกันดีกว่าครับ สุดยอดต้นขามต้นนี้ ครับสวัสดีเจ้าวันที่สองของภารกิจการตามหาดวงกวางโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู กันติ กับดักนี่นะครับ เดี๋ยวขอแวะดูไอติ ปลายไม่หวกตีวันตอนวันแรงวันวะนะครับ เฮ้ยมันมันมันมีเพิ่มมาตัวหนึ่ง นี่นะครับมีเพิ่มมาตัวหนึ่งตัวนี้ครับ ตัวนี้กวาง กิ ส่วนตัวบนนั่นคือตัววันว้านะครับแต่กวางกี้ตัวน้อยหายไปแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เรามาดูกับดักที่เขาใส่ไว้ตอนมาแรงวันว้ากันดีกว่านะครับว่ามันจะได้กวางกันนะครับวันนี้ นี่ครับอันนี้เห็นดำๆนะครับ ใช้มาสองอันแล้วบ่ได้นะครับ ตัวนี้ได้หนึ่ง หนึ่งหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้กำลังออกดินมาใหม่อยู่เห็นดินติดก้นเลย โอเคตัวนี้ครับตัวบ่ใหญ่ครับ ยังตัวน้อยอยู่ เขาก็คงปล่อยไว้นี่นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ครับอันนี้เห็นดำๆนะครับ โอ้โหกวางกี้เห็นแล้ว สองตัวเลยอันนี้ เป็นกวางกี้ สองเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังเอิญกันดีกว่านะครับ หลังนี้ได้แต่กวางกี้ทั้งนั้นเลย ผมได้ยินเหมือนกวางที่ในห้องว่ะ มันล่นหัดตายอย่างนี้นะโอ้ ว่ามันกวางที่ในห้อง อุ้ยขาหายเลย นึกว่ามันกวางที่ในห้องครับ เหมือนมันย่ำใช่หรือเปล่าวะกำลังออกดินมาใหม่ โอเคครับ เดี๋ยวเอามันขึ้นไปบนตัวดีกว่า เนี่ยหลังนี่ได้สามตัวเลย นี่อันนี้มันอยู่พื้นดินนี่นะครับ อ้าวนี่หลวงจังเตอะโอเคบึดมันหาบินไป โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังอื่นดีกว่านะครับ ครับ หลังนี้ก็ได้กวางกิกับกวางแม่แหมแล้วนะครับ โอ้ยนอมีแค่เนี้ย มีแค่รุ่นเนี่ย มีรุ่นใหญ่เลย ว้าเนาะ ทำไมกวางนี่ถึงออกเจ้าเพราะว่าปีแล้วนะครับ ผมเอามาปล่อยไว้สวนนี่เยอะเลย ก็เลยออกมา ออกก่อนหมู่นะครับ ถ้ามีเอาหาเอาปีแล้วเอากวางโซ่งปล่อยน่าจะปีนี้ออกมาน่าจะโซ่งกว่านี้นะครับ แต่นี่มีกับกวางกี้ครับ หากวางใหญ่บ่ได้เลยโอเคมันเหลือแหมสามสี่อัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูสามสี่อันแล้วก็ไปดูที่ต้นคามกันดีกว่านะครับ หลังนี้ก็เหมือนกันครับ ได้กวางกี้โอ้ยเนาะเดี๋ยวไปหาดูต้นนอตัวนี้แล้วก็ต้นลำไยน่าจะมีคนไปหาแล้วนะครับ หลังนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้นี่นะครับ เดี๋ยวเอาไปซ่อนติมันบ่มีแดดดีกว่า ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นคามต้นนี้นะครับแมลงวันวานนะครับ มันมีกวางอยู่ประมาณบ่ฮู้ว่ากี่กูบมาดูกันนะวันนี้ครับ มันจะมีบินมาเพิ่มวะอุ้ยตัวนี้ก็มีอยู่นี่ นี่นะครับ โอ้มีมาเยอะเลย ตัวนี้กำลังจนกันอยู่ หนึ่งสองสามสี่กะห้าครับ กิ่งนี่ห้าตัว มาดูกิ่งนี่ เฮ้ย กวางใหญ่ แค่กี้นี่ห้านี่แหมหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามตัว แต่ว่า ผมมาสะดุดตาตัวนี้นะครับท่านผู้ชมครับดู พาโท ดูวงเขา ดูหัว แต่ตัวบ่ใหญ่ แต่ว่าเขามัน เขามันเหมือนแมงกวางเพาะเลย มันแน่ใจว่าเป็นกวางป่าวะ ขอลงมาดูก่อน เอ้ยขอดูหน่อย เอา ดู ดูว่าแมงกวางเพาะของเขาลุดมาหรือเปล่า กวางป่าผมเกิดมาผมเคยหันกวางอุ้ยกวางป่าใหญ่ขนาดนี้เลยกวางกี้บินได้ปุ่น ดูครับมันใจก็ว่ากวางป่ามัน ขนาดนี้เลย เอานั่นก็จนกันอยู่หันขอบแคบขอบแคบ โอ้ใจเต้นตึกตึกกันนะเขาว่ามันบ่เคยปะกวางป่าใหญ่ขนาดนี้ นี่นี่มันตัว เอากลับเอากลับเอากลับ กับดัก เดี๋ยวไปดูกับดักกันดีกว่านะครับโอ้โหตัวนี้สุดยอดมาก โอเคเดี๋ยวเราไปใจกับดักต่อกันดีกว่านะครับ นี่นะท่านผู้ชมครับกวางกับดัก กวางเกี้ยมแล้วครับ มันยังเหลือสองหลัง เดี๋ยวเราต้องไปใจดูผมกำนะครับ ครับหลังนี่ก็เป็นกับดักหลังสุดท้ายนะครับก็ปรากฏว่าบ่ได้กวางนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมนะครับไปดูกวางตีได้จากต้นขามเมื่อกี้นะครับ ตั้งแต่เกิดมาผมกำลัง มาได้กวางตีเขายาวขนาดนี้นะครับ มาดูกันว่าครับมันจะสวยงามขนาดไหนนะครับสำหรับผมคือ มันสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับกวางที่ได้จากต้นขาม โอ้ ดูเขาครับ วงเขากว้างมากเลย เขายาวครับหัวยาว ลักษณะนี่นะครับมันเหมือนกวางเพาะนะครับเหมือนกวางปลาเลยถ้าเป็นกวางปลาแต่ก็คือมีน้อยมากครับ ปั้นตัวหนึ่งจะมีแค่ตัวหนึ่งครับที่จะมีกวาง น้ำขนาดนี้นะครับถ้าเป็นกวางปลานี่คือ มันสุดยอดแต่ละครับ ตั้งแต่เกิดมาผมกำลังมาเกยหันนะครับ มันกว่าง ที่งามขนาดนี้ครับ ในป่า หมู่บ้านนี่นะครับ ลักษณะมันเหมือนกว่างเพาะแต้ๆเลยนะครับ ดูเขาอะไรอย่างนั้นสมบูรณ์แบบนะครับ กว่างป่าคือมีน้อยมากๆครับ ปั้นตัวหนึ่งจะปะแห่ตัวหนึ่ง หรือว่ามันอาจจะเป็นกว่างเพาะของไข่รุดมา หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็บ่ฮู้นะครับ เพราะว่า ผมเห็นมันกรอบอยู่ต้น ค้ามนะครับ สุดยอด สุดยอด สำหรับกว่างตัวนี้ครับ อูเก่งตัวครับ เป็นก้อนเป็นตัว ตัวบ่ใหญ่ครับ แต่ว่าเขามันคือ คือแต่เนาะเขามัน โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิปการตามหากว่างในวันนี้นะครับ ก็ ภารกิจตามหากว่างใหญ่นะครับ ก็ใช้เวลาไปทั้งหมด ถึงสองวันเลยนะครับ ก็จะปะกว่าง ที่ตัวที่ต้องการครับ ก็ได้แบบมาได้มาแบบว่า งงๆอยู่นะครับ ตอนนี้ ไปได้ติดต้นค้ามนะครับ ไอ้กับดักบ่ได้เลยต้นลำไยก็ บ่ได้ครับ ได้แก่กว่างกี้ กว่างต้นค้ามมันตึงใหญ่แต่นะครับ มันอยู่กันเยอะนะครับ มันก็เลย แบบว่าไปรวมๆตัวกันที่หั่นนะ นี่ครับ สุดยอด โอเคครับก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบไปเพียงตัวเองก่อนครับ ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชมคลิปนี้มาถึงตอนสุดท้ายนี้นะครับฝากท่านผู้ชมนะครับที่ดูช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่อง วิถีคนเมือง Channel ด้วยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ อูเก่งเก่งเก่ง ตัวนี้ครับผมจะเอามันไป โละเฮินมันกว่าง ที่บ้านนะครับ เพื่อ มันจะมี เจื้อของมันติดมาพองนะครับปีหน้าจะ ได้โละแต่กว่างใหญ่นะครับ